นั่งรถม้าดีกว่า รถม้าสบายดีออก รถม้า นี่แน่ชนเปี้ยงไปเลย ไม่ใช่คันเหมือนมัน นี่รถม้า
มานั่งกับพี่
ก็ได้ รอ ไม่รู้จักรอเหรอ ไป เฮ้ยไม่ใช่ขับเอียงด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ขับเอียงเลย
ขับเอียงไปเล่นเพลงเลย
เรากลับดีกว่า เราว่าเราควรกลับไหม
ควร
ฮะ พูดอะไรนะ
หมายถึงประเทศบอกว่าควรกลับไหมเล่น
เพราะว่ามันตันแล้ว โอ้ ต้องเลี้ยวมา
เติม 95 เต็มถัง
เราว่าออกแมปเถอะ
ไม่ต้องออกแมป
เปลี่ยนแมป คราวนี้เล่นเกมอื่นไหม เกมอื่นไหม
เล่น
ดีมาก แน่ใจเล่น
เล่น
เดี๋ยว กี้มันมีเพดีมอล กี้มันเหมือนมีอมองอัสมาด้วย อย่างเงี้ย
มีอาวุธใหม่
ปืน
ไม่เป็น วันนี้ เป็นฆาตกร ฆาตกร คราวนี้
โอ้
เออไปหยิบขนมปังให้ป้าดิ ครับ ไปไหน
ไปห้องยา
ไปเรียกไปห้องยา
เจ้าฟอน อยู่ดีๆหนูก็มาเจอปืนตรงนี้เลย
รอ
ของอะไร
หนูเอาออกมาแบบนี้ได้ปืน มีที่
ไม่ใช่ทำฆาตกร
ใช้แท่งเหล็กก็ได้ ใช่ How we had it
ตอนนั้นโทรมาหา
อาวุธของมันนั่นก็คือ
yes now.
อาวุธของมันนั่นก็คือ
Yeah, we get it how.
ถามมันว่าเอาอะไรบ้าง
แต่ปลอดภัยไว้ก่อน
How we had it now.
มัน
ลบ
ล้างถ้วยล้างชามเสร็จ กูก็ไม่เคยเป็นขนาดนี้
We get it now.
ไม่อยากกิน
นี่แน่
แล้วมันไม่อยากกินไข่มันเพลียมันปวดมันเมื่อย ไม่กินไม่ลงไม่กิน
ไม่เอา ทำเตาผิง
เหนื่อย อะไรก็กินไม่ลงเลย
เกมนี้นี่
ข้าวกินแล้วกินไข่
เกมอะไร
อะไรนะ
เนี่ย
ไข่นะ ไข่สองลูก ถามว่ากินไข่นั่นไหมไข่ต้มไหมไม่กินทำไข่
รถของคุณยายโคตรช้าเลย
ไข่ต้มไข่ไม่ไข่ ตอนนี้ไม่ลง เกินมาก เหงื่อแตก
<laughs>
เดี๋ยวพี่มาเอาผ้าไปใส่กระสอบ
สองครั้ง
โอเค
สองครั้งที่อ้วกอะอาเจียนนี่
ได้อยู่
ไปได้เลยนะ แต่ก่อนจะไปมันไม่ได้ไปง่ายๆนะ มันเจ็บปวดทรมานหมดเลย ปวดหัวปวดท้องปวดเจ็บปวดทั้งร่างกายเจ็บหมด
The wind
อย่าไปพูดถึงมัน
เรา
is now.
อย่าไปพูด
ไม่ต้องไปง่ายๆสบาย
เออ มันยาก หนึ่งตาเบิ้มเราต้องมึงไปอุ้มเขาวันนั้นนะวันนั้นมีคนอุ้มเขาไป
โอเค มองมอง
ๆ ตอนแรกกูไม่รู้ว่าเขาแต่เบิ้มแกเป็นอะไร
คลิปนี้จบแล้ว
กูไม่รู้ว่าเขา